รีวิวกันต่อค่ะ รีวิวเหรียญที่ส่งมาขายนะคะ สตังรูจะมีนิกเกิลและทองแดง อันนี้เหรียญ สองพันห้าร้อย สตังรูนิกเกิลและทองแดงค่ะ รับซื้อเหรียญละแปดบาท เหรียญนี้ชำรุดค่ะ อันนี้ไม่เป็นราคารับซื้อนะคะ ขายต่อไม่ได้ค่ะ เหรียญที่ชำรุดขายไม่ได้นะคะ ไม่ได้รับซื้อค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเหรียญออกวัดนะคะ เหรียญที่ระลึก เหรียญเป็นวัตถุมงคลนะคะ เพราะนั้นไม่ได้รับซื้อ สตังรูผุ ก็ไม่รับนะคะ เหรียญสตังรูค่ะ นิกเกิลกับทองแดงนะคะ เท่ากันค่ะ รับซื้อในราคาเหรียญละ แปดบาท ส่วนเหรียญ ชำรุดไม่รับนะคะป้านาบอกตลอดเลยนะคะ ว่าชำรุดขายต่อไม่ได้ไม่รับป้านารับซื้อเฉพาะเหรียญที่ขายต่อได้เท่านั้น เหรียญที่ขายต่อไม่ได้ไม่รับนะคะ อันนี้จะเป็นเหรียญสตังรูทั้งนิกเกิลและทองแดง รับซื้อในราคาเหรียญละ แปดบาทนะคะ ขอไม่ชำรุดนะคะชำรุดไม่รับค่ะ อ่ะ วางไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวดูว่ามีอะไรมาแล้วเดี๋ยวป้านาก็แจงไปอ่ะสองบาท อันไหนมาเปิดอันไหนก็บอกนะเลย เหรียญสองบาทที่ระลึกตัวหนานะคะ ที่มีไส้ทองแดงค่ะ เนี่ยค่ะ สองบาทที่ระลึกหนา รับซื้อเหรียญละ สามบาท ถ้าสองบาทหมุนเวียนตังทอนอ่ะไม่รับนะคะสองบาทไม่รับเลย อันนี้คือสองบาทที่ระลึกค่ะ รับสามบาท เหรียญที่ขายต่อได้อะค่ะนะคะ ราคาขายต่อได้เป็นน่ารับ เหรียญหนึ่งบาทหลัง หนึ่งบาทตราแผ่นดินสองพันห้าร้อยห้า หนึ่งบาทตราแผ่นดินสองพันห้าร้อยห้ารับซื้อเหรียญละสี่บาทค่ะ เท่ากับบาทวาระบาทที่ระลึกอะนะหนึ่งบาทตราแผ่นดินกับหนึ่งบาทที่ระลึกอะเท่ากัน สี่บาท หนึ่งบาท ครุฑนี่ครุฑนี่รับตลอดเลยนะคะ ครุฑนี่รับทุกทุก ทุกครุฑที่เป็นที่มีรูปครุฑที่เหรียญน่ะ ค่ะ เหรียญที่มีรูปครุฑที่เหรียญรับซื้อทุกเหรียญค่ะ รับซื้อตลอดจะมีครุฑบาทหนึ่งเจ็ด ครุฑตรงครุฑเฉียงรับหมดค่ะ เหรียญครุฑรับเหรียญละยี่สิบบาท ครุฑบาทหนึ่งเจ็ดรับยี่สิบครุฑตรง รับ ยี่สิบอันนี้เหรียญอ๋อสิบบาทค่ะ สิบบาทนิกเกิล ที่ระลึกอ่ะสิบบาทอย่างนี้รับนะคะสิบบาทที่เป็นนิกเกิลที่เป็นเนื้อแบบนี้นะคะ รับค่ะเนื้อขาวๆนี่ค่ะรับรับสิบสามบาทเหรียญสิบบาทนิกเกิลรับเหรียญละสิบสามบาทค่ะสิบบาทที่ระลึกนะคะแต่ถ้าเป็นสิบบาทสองสีอะนะที่มีสองสีอะนะมีไส้เป็นทองอะแบบนั้นไม่รับค่ะเหรียญที่ระลึกที่มีไส้เป็นทองอะนะคะสิบบาท ที่ระลึกอะค่ะ ไม่รับรับที่มีสีขาวล้วนแบบนี้ค่ะสิบบาท รับซื้อเหรียญละสิบสามบาท เหรียญสิบบาทรับซื้อสิบสามบาท อันนี้เหรียญอ๋อมาเยอะดีค่ะเหรียญครุฑค่ะครุฑเฉียงนะคะรับซื้อเหรียญละสิบบาทค่ะ เหรียญครุฑเฉียงปีสองห้าสองห้าเอ้ยไม่ขออภัยค่ะครุฑเฉียงปีสองห้าสองศูนย์และสองสอง ครุฑเฉียงนะคะสองห้าสองศูนย์และสองห้าสองสองรับเท่ากันค่ะเหรียญละ สิบบาท ค่ะเหรียญครุฑเฉียงสองห้าสองสองและสองศูนย์รับเหรียญละสิบบาทโอเคค่ะ มาดูต่อมีอะไรอีก เหรียญหนึ่งบาทที่อ้อยโอเค อันนี้เหรียญ เหรียญห้าสิบ เหรียญยี่สิบเหรียญห้าสิบเหรียญห้าสิบอ๋อเหรียญห้าสิบพระบรม อ๋อนี่มันเหรียญห้าสิบใหม่ป้านาก็ยังงงๆว่าไม่เคยเห็นอ๋อเหรียญอันนี้ไม่ใช่พระบรมค่ะอันนี้เป็น เป็นรัชกาลที่เก้า รัชกาลที่สิบค่ะ เหรียญรัชกาลที่สิบเหรียญห้าสิบบาทรัชกาลที่สิบ อ๋อเออเหรียญรุ่นนี้ป้านาไม่ได้ไปแลกมานะคะป้านาไม่มีป้านาถึงได้ว่าไม่เคยเห็นป้านาไม่ได้แลกไม่ได้ไปแลกมาเก็บค่ะพระบาท พระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบยี่สิบแปดกรกฎาคมสองห้าหกเจ็ดอ่าปีที่แล้วนี่เองนะคะห้าสิบบาท อ๋อ นึกออกละห้าสิบบาทพระบรมห้าสิบบาทเป็นเหรียญใหม่เหรียญห้าสิบบาทใหม่เหรียญห้าสิบบาทเหรียญแรกของของรัชกาลที่สิบเลยนะคะเพิ่งจะมีห้าสิบบาทนี่มั้งนะไม่มีเนาะ เอ่อ มีทุกเหรียญ เหรียญยี่สิบบาทจะเยอะแต่เหรียญห้าสิบบาทไม่มีค่ะ เหรียญห้าสิบบาท พระชนเหรียญห้าสิบบาทพระราชพิธีมงพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบค่ะยี่สิบแปดกรกฎาคมสองห้าหกเจ็ด หกเจ็ดเมื่อปีเนี่ยเองผ่านมานี้นะคะ เป็นเหรียญห้าสิบเหรียญแรกของรัชกาลที่สิบนะเพราะว่า มีแต่นิกเกิลมีแต่เหรียญยี่สิบบาทเนาะที่ออกมาที่ระลึกนะเกือบยี่สิบวาระแล้วมั้งสิบกว่ายี่สิบแล้วมั้งนะคะแต่เหรียญห้าสิบเพิ่งจะเคยเห็น ค่ะ เออป้านาก็ยังสงสัยอยู่เหรียญห้าสิบอะไรอ๋อ ห้าสิบบาท ในหลวงรัชกาลที่สิบ อันนี้ยี่สิบบาทยี่สิบบาทนี้ไม่ได้รับซื้อนะคะแลกหน้าเหรียญเท่านั้น เนี่ยเหรียญนี่ที่ป้านาบอกว่า ให้เก็บไว้ก่อนถ้าใครมีนะอย่าเพิ่งขายเก็บได้เก็บก่อนเพราะตอนนี้ราคาไม่มีเลยหกสลึงเท่านั้น และสองเหรียญนี้ก็ไม่ได้รับซื้อนะเหรียญห้าบาทเล็กอะค่ะไม่รับนะคะแลกเท่าหน้าเหรียญเท่านั้นนะคะห้าบาทเนี่ยค่ะ เหรียญพวกนี้ค่ะ เพราะขายไม่ได้ค่ะเป็นเหรียญที่ผลิตเยอะไม่ได้รับความนิยมเหรียญที่ขายไม่ได้นะคะก็ไม่รับซื้อนะคะจะรับซื้อเฉพาะป้านาพูดตลอดเลยเนาะว่ารับเฉพาะเหรียญที่ขายได้ขายไม่ได้ไม่รับ เหรียญห้าบาทรับซื้อเจ็ดบาท มีอะไรมาอีก มีอะไรมาอีก มาดูกันให้หมดเลย จะได้ดูให้จบทีเดียวเลยนะคะ รับซื้ออะไรราคาเท่าไหร่ป้านาถจะบอกเหรียญนี้เขาชุบนะคะ บางคนเห็นอาจจะแปลกว่า เอ้ย มีเนื้ออย่างนี้ด้วยเหรอ อะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะคะ เขาชุบเขาเพื่อเอามาทำเป็นเหรียญทองเพื่อเป็นทำงานอะไรสักอย่างนึง มีเหรียญเงินเหรียญทองอะไรประมาณนี้ค่ะ เป็น เป็นมงคลของเขาอะเนาะ ที่เขาเอามาทำ โอ้ ขอบคุณมากเลยที่ไว้วางใจส่งเหรียญมาขายป้านาถเยอะแยะเลยเนี่ยค่ะ ป้านาถแจง ป้านาถรีวิวยังไม่หมดเลยนะคะ ยัง ยังบอกราคาไม่หมดเลย มันจะมีหลงอยู่ป่ะ แต่เดี๋ยวตอน ตอนที่ทำราคาป้านาถก็จะแยกทำรายการราคาเดียวกันให้ไป ป้านาถแยกค่ะ ป้านาถจะไม่มั่ว จะไม่ปนนะคะ เอาเหรียญโค้ด อ๋อ ว่าเขียนว่าโค้ดอะไรค่ะ ป้านาถจะไม่ ไม่ตีเหมารวมมั่วนะคะ ป้านาถจะไม่เอาเปรียบค่ะ ป้านาถจะ โค้ดอะไรก็ไม่รู้เนาะ อันนี้เขาเขียนว่าอะไรก็ไม่รู้ กดลึกลงไปมากเลย โอ้โห เครื่องเขาเนาะ กด อันนี้ อันนี้เดี๋ยวป้านาถ จะคุยราคานะ เพราะว่า เขาส่งรูปมาให้ดูแล้ว ป้านาถบอกว่าป้านาถไม่รู้ว่าจะให้เท่าไหร่ ป้านาถ เดี๋ยวไปถามผู้รู้ให้ ว่าโค้ดอะไรเขารับซื้อกันเท่าไหร่นะคะ จะได้ จะได้เงินให้เยอะหน่อย เพราะถ้าส่งมาให้ป้านาถแบบนี้นะ ถ้าเอาไปคืนกรมๆเขาบอกว่าเหรียญชำรุด ค่ะ จะต้องเอามาขายสายให้ตรงสายอะค่ะ ไม่ต้องเอาไปคืนกรม ถ้าคืนกรมกรมเขาตีไปเหรียญชำรุด อ่านไม่ออกหรอกค่ะ ไม่รู้ว่าโค้ดอะไรนะคะ เดี๋ยวต้องไปถามผู้รู้ว่าคือโค้ดอะไร